อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่พระท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกมื้อนี้แน่ๆมา มื้อนี้มาบุงขี้ลิงบ่มาเยี่ยมมายามปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ โดนแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นเนาะครับเนาะมากับบ่าวชัยคือเก่ากันบ่มีบ่าวชัยพามาพ่อทองแหล่ก็บ่กล้าพามาหรอกครับอ่ะนี่บ่าวชัยครับ สวัสดีครับบ่าวชัยนี่บ่าวชัยบ่าวชัยคนโกอีหยังเกาะ
สวัสดีครับ สุริโยบานธง
ทุริโยบ้านทงบ่าวชัยคนโกทุริโยบ้านอยู่นี่คู่มือนี่คือบ่เคยเห็นหน้าเห็นหยังท่าน
ผมมีกิ๊กครับ
โอ้เอาละวัดมีกิ๊กพอนะแกสิว่า
ผมไปทำงานอยู่สุวรรณ
โอเคอ่ะ
ทำงานในเมืองครับ เป็นคนในเมืองเนี่ยจักหน่อย
อ่ะเพิ่นไปทำงาน เป็นคนในเมืองอ่ะ
ห้าเทียบว่ามันคนบานธงนะ
ไปบ่าวชัยไปเบิ่งน้ำขึ้นน้ำหยังบ่ยัง
เฮ้
ไป
น้ำขึ้น มาวินบ่ว่าบ่
บ่ว่าดอกน้ำมันคนละน้ำ เบิ่งเด้อครับเด้อท่านผู้ชม นี่ครับ ย่างโดนย่างหยังบ่ได้มาหา ปู่ย่าบุงขี้ลิงผมตั้งเอิ้นปู่ย่าเลย ปู่ย่าบุงขี้ลิงแล้วครับเนาะนี่ท่านผู้ชม ไปเว้าใช่เฮา ลงไปเจ้า
เดี๋ยว
เขาได้ตัดทางขวงไม้เจ้าบ่นี่
ทำทีเพื่อนบวชก่อน
ปู่ย่า บุงขี้ลิงมือนี้พอต้องแลคนเดิม มาขอโชคขอลาภกับท่านเนาะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภกับท่าน ปู่ย่าบุงขี้ลิง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภเรียกไทยวันที่หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ผม
งวดประจำวันที่1 กันยายน1 กันยาพ.ศ. 2566นะครับเนาะ1 กันยา โดนแล้วหลายงวดแล้ว ผมพอต้องแลบ่ได้พาเพิ่นมาขอกับปู่ย่าบุงขี้ลิงนะครับเนาะอ้าว
ปู่ย่าบ่แม่นปู่ย่า
ปู่ย่าบุงขี้ลิงบัดที่นี่ท่านผู้ชม ไปเบิ้งบัดที่นี่ไปตั้งหม่องไหนเบาใช่คือหกเถเจ้า
ตั้งนี้แล้ว
หื
ตั้งนี้ได้บ่
เอานี่บ่
แม่นห้วยไร่
กล้องน่ะ
แม่น
ก็ได้
ตั้งเทิงนี่ละเพิ่นยังเห็นหมดทุกสอบ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภพร้อมเดี๋ยวให้พอต้องแลตั้งห้วยไร่ก่อน นะครับเนาะ เองตัวผู้เดียวปับ
แต่ว่าต้องสำรวจทางล่างพร้อม
ท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ นี่ละบทที่นี่บางนีนี่มีคนมาเห็ด เพิ่นมาถางเพิ่นมาฟันแปลนอย่างดี เดี๋ยวพอท้องแลสิตั้งขอมองนี้ คือมองนี้มันสูงมันเหลียวเห็นเบิดครับท่านผู้ชม เหลียวเห็นเบิดเด้อมองนี้มันสูง เหลียวเห็นเบิด นี่ละพอท้องแลก็สิเอามองนี้ละ เดี๋ยวตั้งหวยไล่ก่อนครับท่านผู้ชมจังหวะกันเนาะครับเนาะเอาตั้งกล้องก่อน อ่ะสวัสดีครับ พระท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกมากับเบาชัย มาเบาชัยรายงานตัวเจ้า โอ้ มาขอพร้อมกัน
เดี๋ยวตอนแรกเฮาก็ขับไล่ยุ่งก่อน
คือ หมองนี้นี่โดนๆจังมานี่เพราะว่าหมองนี้เพิ่นมาตะกี้หมองนี้มันเป็นป่า เพิ่นมาฟันออกแปลนมันก็เลยได้เหมาะกับการมาขอโชคขอลาภหมองนี้ เนาะครับเนาะเหมาะพอดีเนาะครับนี่แหละเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับเจ้านานี่มาท่านผู้ชม ขอเลขเซียมซี่กับเลขธูปสองอย่าง
เดี๋ยวผมลืมดอกไม้อยู่รถเอารถเขาเดี๋ยว
เนาะครับเจ้าแม่บุ้งขี้ลิง ปู่ย่าบุงขี้ลิงเดี๋ยวพอท้องเรือ ตั้งให้เพิ่นเอื้อนปู่ย่า บุงขี้ลิงเนาะครับเนาะ ให้แต่ไฟข่อย อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับ ต้องแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภ ดื่ม น้ำดื่มใน ขนมนมเนย
เป็นยังไงดอกเว้ย เป็นยังไงอะพ่อเอ้า เป็นอีกตึงนี่
มันเอาครับท่านผู้ชม
ภาษาไทยเขาเรียกอาว
มันฮ้อนมันเอาไหมเฮียแตกเฮียแตน มันฮ้อนยานหรือฮ้อนเอาก็บ่ฮู้จักอิหยังดอก
ภาษาไทยเขาเรียกฮ้อนอาว
โอ้บ่ได้มาหาเพิ่นโดน ปู่ย่าบุงขี้ลิง
มันจมหาหลักแรกมาก
แม่น โอ้ย อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขามาดีมางาม พาเพิ่นมาขอโชคขอลาภเลขไทายรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่1 กันยายน พ.ศ. 2566 เท่านั้น
อันนี้บ่แม่นหยังเด้อผมไล่ยุง ไปแม่งยังไง การน้องบ่ได้เอามาเนาะ โอ้ดีกว่าตันดีกว่า เนี่ย เนี่ยบ่
รถที่ถนนเนาะ เครื่องบิน
เดี๋ยว ไฟไหม้มือไหม้ไฟ มือ หอมปะ
ก็แล้ว ขอให้เป็นไผ่มันก่อนเดี๋ยวก่อน ขอเพิ่นน้ำกาว
โอ้ย มันสิลิง
ย่าบุงขี้ลิง
ได้สามตัวอีหลีก็หยิบออกมาให้โลดเด้อเขย่าเขย่าให้
ให้เพิ่นหยิบเอา
เลยหยิบมาเลย หัวลายเด้อ ปึ๊บเอาออกเนี่ยตายดี
ลงสองอันบ่
แม่น โอ้ยุ่งครับ มันเกิดมันคนจอบมาให้เราก่อนนะ มันจบมันเป็นแบบๆปะแปลกๆปะ บรรยากาศไหม
เอาบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ เป็นหยัง ออกมาดี มาท่านผู้ชมส่งกิจส่งหยังมาจุดธูปจุดมาส่งกิจขอพร้อมพอต้องแลคนเดิม นะครับเนาะปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์บ่ได้มาหาเพิ่นโดนอย่างคัก แบบนี้ละ สังเกตเบิ่งศาลใดพอท้องแลเหินห่างโดนๆ แล้วก็จังมาหาเพิ่น เพิ่นอั้นไว้โดนเพิ่นสิจัดให้อย่างคักเนาะครับเนาะทั้งเลขธูปทั้งเลขเสี่ยงซี่ละงวดนี้1 กันยายนพ.ศ. 2566เท่านั้น มุเจ้า รับทรัพย์ใหญ่กับปู่ย่าบุงขี้ลิง มุเจ้า วันที่1 กันยานี่นะครับเนาะ มา บัดนี้นี่ ท่านผู้ชม
ให้ละถูก
หาอยู่ดิ มาคือหม่องที่ผมนั่งนี่เหลียวไปคือมันเป็นเกาะเลยครับเกาะหนึ่งเหลียวเห็นไกลครับท่านผู้ชมพุ่น เหลียวเห็นไกลแล้วครับเนาะอ้าว ก็นี่ละตากไล่ยุ่งไปน้ำจุดธูปจุดเทียนไล่ยุ่งทางอ้อมนะครับเนาะ เฮียแตกเฮียแตน แตกซื่อๆดอกว่ามีแตนดอก มาบอกมากล่าว พร้อมพอต้องแลคนเดิมกับเบาใช่ คนโกสุริโยบานทงโดนโดนจังมาออกไอ้การโดนโดนจังมาให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเห็นตา นะครับเนาะเป็นคนในเมืองไป ทำงานในเมืองต่อไปกลับ นะครับเนาะนี่คือเบาใช่ บ่มีโอกาสกับบ่ได้มาพอได้เบาใช่ต้องพามาเลยนี่จังไดมาปู่ย่าบุงขี้ลิงนะครับเนาะ เนี่ยสิมาหาปู่ย่าบุงขี้ลิงนี่ยากเติบอยู่ได้ครับผู้อยู่พามาพอต้องแลบ่กล้ามาเลยครับปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ้า ท่านผู้ชมมา บอกมากล่าวปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์น้ำพอต้องแลคนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้ดูแล10บ้านซาหาบ้านลือพอต้องแลคนเดิมได้ยินชื่อเสียง ปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะผู้ขาอยู่นี่ละ ตำบลจำปาขันนี่ละลูกในบ้านบ้านในสวนปู่ย่าบุงขี้ลิง มื้อนี้ พอท้องแหลคนเดิมผ้า ส่วนพระท่าน FC พอท้องแหลคนเดิมกำลังเบิ่งช่องพอท้องแหล เบิ่งปู่ย่าบุงขี้ลิงอยู่นี่ว่าสิมาขอโชคขอลาภ ว่าสิให้ตัวใดเบิ่งยางหลายเบิ่งยางคักทั่วโลก
แม่น
ผู้ขามาขอเลขเซียมซี่กับเลขธูป หยิบให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนี่ละเพิ่นหนีร้อนมาเพิ่งเย็นกับมาพึ่งเจ้าแม่ พอต้องแลไปส่วนเพิ่นมาคุยยางคัก ปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภเพิ่นเรียกตนคนใจดีใจงาม นะครับเนาะผู้ใดเดือดร้อนมาหาเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะเพิ่น งวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566 พอท้องแลหวังว่าปู่ย่าบุงขี้ลิงสิจัดเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งมอบ ประท่านให้แก่พวกผู้ขาเนาะครับเนาะ ที่ว่ามาหาเจ้าแม่นี่ละเอาปังปังระบบไม่บรรทัด เลขท้าย3ตัว3ตัวและ2ตัวงวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2566พอต้องแลหวังว่าเจ้าแม่สิประท่านให้ปังปังย่างคักสาธุ เอาเบาใช่ มีหยังสิบอกเพิ่นว่าเจ้า
เพิ่นว่าแล้วล่ะเพิ่นให้อยู่เพิ่นว่า
อ่ะเพิ่นให้อยู่อ่ะ ให้แนวใดให้
บ่
บ่ได้ให้ฮือๆเด้
บ่แม่นเพิ่นจะให้อยู่
เพิ่นให้อยู่
แม่น ให้ไข้เลือดออก ยุงกัด อันนี้ก็มุกเด้อครับเว้าเล่นครับ
บ่เป็นหยังดอก มันเอา ท่านผู้ชม วันที่ดีก็สิให้เบ้าใช่นั่นล่ะเขย่าเซียมซี่เนาะครับเนาะเพราะว่ามันโดนๆจังได้มาหากัน จังได้มาเทื่อหนึงแล้วก็เอาโชคเอาลาภมาฝากท่านผู้ชม โดนคือว่า โดนๆคือเบาใช่สิมากับช่องพอทองแลคือไปขอปู่ฤาษีกัดเหล็กปู่เบาใช่กับเขย่าเซียมซี่ให้ 034มันออก30อ้าวท่านผู้ชมเบิ้งปู่ย่าบุงขี้ลิงสิให้เบ้าใช้กับหมูเฮาเจ้าข่อยเอ้า เย็บมาสามไม้ครับขย่าสามเถื่อเชิญครับท่านปู่ย่าบุงขี้ลิงไม้แรกครับ บังปัง
หืม
อ้าว
ว่าเนี่ยว่าอย่างมัน
ก็สิให้ เย็บมาสามไม้โอ้
คือบ่ให้เขย่าหั่น
ผมสิเขย่าสามเถื่อ
เอาเดี๋ยวให้หยิบมาสามใหม่ข่อยบ่ได้เขย่าแล้ว
กับเบาใช่ มีหมุกครับคือเบาใช่เพิ่นซื้อคนซื้อ เพิ่นหยิบอีหลีครับเอาเขย่าก่อนเบาใช่ เขย่าให้ออกมาเทละไม้เขย่าสามครั้งนะจ๊ะเอา บุงยาบุงขี้ลิงหยิบมาเทละไม้ครับเรียงไทยแล้วที่หนึ่งเอาปังๆครับเอา
แม่นๆเด้อปูง่าย
แน่งแน่ง ไม่แรกบางใดเบาใช่เพิ่นหยิบให้ตัวไหน
หมายเลข5
ฮ่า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  ห้าบ่
5
อ่ะโอเค หมายเลขห้าครับหมายแรก ปู่ย่าบุงขี้ลิงหยิบให้หมายเลขห้าเอาหมายที่สองครับต่อจากห้ามา เชิญครับท่าน
สองตัวปู
ออกไป เอาหมายที่สอง ต่อจากหามา
หมายเลข 9
เก้าครับท่านผู้ชมร่วมกัน59อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ59เลขงามเลขสวยปู่ย่า
59หรือ6กับ9ตัวเดียวกันครับ
ถูกต้อง59หรือ56หรืออย่างก็วานไปนะครับเอาไม่ตัดสินไม่ตัดสินย่างคัก59เลขสวยเอา หมายที่สามครับท่านหมายตัดสินเอาปังปังระบบไม่บรรทัด เชิญครับท่าน นั่งไม่ที่สามไม่ตัดสินปังยางคักท่านผู้ชม
พอเดี๋ยวมันโดนสองใหม่ดิ
รู้ทำไมบ่
แม่นนี่ไม่นี่โดนหลัง
เขย่าสองเทียกะล้นเทียละสองไม้โอ้
บ่เขย่าสามเทียล้นเทียที่สามล้นสองใหม่
ถูกต้องเขย่าสามเทียเทียที่สามล้นสองไม้ร่วมกันทั้งหมดมีสี่ไม้บ่
เป็น 5 9 7
597ครับท่านผู้ชม
ครับอันนี้ไม่พิสดารล้นลงมาอีก3ไม่พิสดารได้นี่ ไม่ที่4
ไม่ที่สี่
ครับ597เซียมซีหมายเลขเซียมซีได้597
เพิ่นสีงง
บ่งงหรอก 59กับ73
เออ
จบ
คันบอกจังสี่เพิ่นจังสี่บ่งง
ครับ
อ่ะบ่จะว่ามันท่านผู้ชม ที่ว่าเธอว่า ไปส่องเห็นอหย่างนั้นคือเตาเนาะคือหลังเตาเนาะ
คือคนนอนครับ
นอนนั่นบ่
นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่นี่ดำๆนี่คือ
เห็นบ่ครับ
คนบ่
ท่านผู้ชม
คือคนเลยนอนหันหลัง
ที่ว่าไฟฉายที่ว่าเบาใช้ส่อง
นี่คือคนนอนหันหลังเลย เฮ้ยตายยัง
คือคน
นั่นนั่นนั่นแม่ตาแดงๆเห็นบ่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่นนี่ เห็นบ่นั่นตาแดงๆนั่นน่ะอยู่กลางไฟอะ
เห็นบ่
แม่น
พอตาไล่
โอ้นี่แม่
เบิ่งเอา
นั่นเห็นบ่นั่น
เดี๋ยวก็เอากล้องไปซูมให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวพอต้องแล้วที่ซูมตรงเบาใช้ส่องไป
ไปเอากล้องไปให้เบิ่งเบิ่ง คือคนนอนหันหลังดีบ่
เบิ่งนำกันครับ ว่าแม่นหยัง เบิ่งนำกันว่าแม่นหยัง
ที่ตรงนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับลบหลู่บ่ได้ครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ลบหลู่บ่ได้เมืองเก่า
เดี๋ยวครับเด้อ
ผมบ่ได้มาลบหลู่เด้อผมมาหา
ผมมาหาขอโชคขอลาภแล้วครับปู่ย่าบุงขี้ลิง พอท้องแลมาหาขอโชคขอลาภมาดีมางาม เนาะครับเนาะ อ่ะท่านผู้ชม คุณครับใส่เอาเบาใช้ร่องส่องไฟกันนะ
นี่ เห็นบ่นี่
นี่ เดี๋ยว
คือบ่
เดี๋ยวซูมเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งตรงเบาใช้ ส่องไฟ
นี่
เห็นบ่ครับ ท่านผู้ชมว่าเป็นหยัง
เฮ้ยคือเลขแต่พ่อนั่น42บ่นั่น
เบิ่งเลยครับนะ
มันจะสั่นหน่อยเบิ่งข่อยจับให้เบิ่ง
เอาเราให้จับ
พอท้องแลคือสั่นบ่อุ้ย
เธอก็ ไม่ได้พอจับไฟเอง
เอาแย่งนี่เด้อ ไฟออกเออแย่งนี่เออแย่งไว้แย่งไว้
ท่านผู้ชม
แย่งไว้เด้อ
เจ้าว่าเป็นหยังนั่น
นี่ เห็นบ่ครับ โอ้เลขเมืองเกิงเลยพอ
ตัวไหนล่ะ บอกก่อน
42คันบ่42ก็72
เบาใช่เห็นเลข42ครับท่านผู้ชม
ครับ
บอกครับเนาะเบาใช่เห็นเลข42อ่ะอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชม เอา
พอชัดเลยพอ
ชัดบ่
ชัดเลยเตาปูนเลย
นะครับเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งน้ำเบาใช่นั่น มือเบาใช่เถียงอยู่ดอก
ทัตตี้บายแล้ว
เอานี่ครับ มองนี่คือเป็นทางกับไปสั่น เป็นทางบ่
แปลนครับ
คือแม่นเฮาคือแม่นมันแปลนโดยธรรมชาติบ่นี่ คือมาอยู่หม่องนี้
เอาสิ
มาอยู่หม่องนี้จังเห็นครับท่านผู้ชม
ถือไว้
จังเห็นหมู่นี้
เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง
เอาเบาใช้อธิบายสิ
หม่องนี้อะน้ำเซาะน้ำเซาะมานี่ แล้วก็มีอีเพิ่นมาหาทับหน่อไม้นี่อยู่หม่องนี้ครับ
แถวนี้
หม่องหันนี่ตกกอไผ่กอนี่ครับ ขนลุกเลยบ่นะบ่นะขนลุกเลยเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชม มันมาติดใจตะมองหันแล้ววะ
นี่เนาะ
เออส่องไปบ่ทั่วบ่นี่ท่านผู้ชมมึงจะว่ามันหยัง
เลขเด้อพ่อ
เรียกติ
สังหรณ์มึงเด้อซูมนี่ล่ะ ซูมเนี่ย
ไฟเอาไม่แล้วครับเด้อเดี๋ยวพอต้องเรียกติซูมไหมเอาดีบ่เอาไปได้บ่บ่ใช่บ่
เอาขายืนลงตั้งนี่บ่ดีบ่มันจังบ่สั่นบ่
ตั้งคันตั้งเห็นยืนบ่
เห็นมันสิบ่ได้สั่นนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวสิตั้งขากล้องดีๆมันจังสิบ่สั่น
แม่นพอต้องแลแล้วสั่น
แม่นอยู่
เห็นสั่นจังซี่สู้แล้วครับ
ท่านสู้บ่นี่
แม่น
อ่ะเดี๋ยวเราใช้ให้เธอมาเบิ่งกล้องนะว่ามันตรงจังไหนบ่ตรงจังไหนอ่ะเดี๋ยวครับสิตั้งห้วยไร่ให้เบิ่งดีๆเนาะครับเนาะนี่ล่ะไฟตอนไล่ไหม
นี่ครับ พอจิ้มหน้าจอได้ป่ะค่อยได้ตกลมเนี่ยจิ้มแน่
เดี๋ยวเอา
จิ้มระดับหาเลยเนี่ยจิ้มจิ้มมันชัดเลยนี่ครับท่านผู้ชมนี่แม่นเลขบ่ครับนี่ เอาเบิ้งบัดนี้คือเปลี่ยนโตพอว้า
ขออภัยครับ
สามเมืองเกิงเลย เห็นบ่นี่เด้อ
ท่านผู้ชม
นี่
เบิ่งดีๆนะครับเพิ่นให้เลขด้วยนะครับ
นี่ นี่นี่23บ่
23บ่
23หรือ63
โอ้เลขตัวนี้แหม่
อืม
โอ้ยเพิ่นให้เลขตัวนี้เดี๋ยวใช้สิพ่อสิขยายดี
สุดแล้วมั้งสุดแล้วนั่นน่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
ๆท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับเด้อมันเป็นหยัง
เลขแล้ว
ถ่วงเลย24บ่ท่านผู้ชม
พอเทิงไม่เห็นบ่นี่
เบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่นี่เก่ามาไหม นี่ไหมอยู่ข้างไม้นี่คนนั่งอยู่เทิง
เบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชม
คนอีหลีบ่คือคนเลยบ่
ว่าหยัง
เห็นบ่ เจะเห็นไป
เห็น
นี่ไหม
เบิ่งดีๆครับท่านผู้ชมนี่ละ มาเบิ่งน้ำกันนี่ละนี่
เต่าชัดอย่างคักเลย
นี่ละเบิ่งน้ำกันกับพอทองแหล่คนเดิมกับเบาใช่นี่
เบิ่งเด้อเจ้าเห็นหม่องเลขบ่
นะครับ เห็นอยู่นะ
เจ้าเห็นคนบ่
เจ้าว่า
คนนั่งดิ
เพิ่นให้โชคให้ลาภ เพิ่นให้โชคให้ลาภ
คนคนลุงมาตัวได้ป่ะ729นี่ผมเห็นนะครับ
เบาใช่เห็น729
แม่นนี่
ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆนะครับเด้อนั่น
เดี๋ยวก็มีคนนั่งอยู่ทางหลังนี่ทางหลังเลขนี่
คือว่าหมองนี้มันสูงครับมันส่องเห็นเบิดเนาะครับเนาะหมองที่ว่าพอทองแลกับเบาใช่มาตั้งทายถ้ำนี่มันสูงตะกี้มันเป็นป่ามันนั่งบ่ได้บัดที่นี่เพิ่นมาฟันออกแปลน
เตาปูน
เป็นที่ทายถ้ำครับเหมาะเลยหมองนี้เนาะครับเนาะเห็นเบิดเลยพุ่นครับหมองพอทองแลกับเบาใช่บ่เคยเห็นก็เห็นครับพุ่นมันเป็นโน่น เห็นบ่ มันหยังท่านผู้ชมเบิ่งเอา เดี๋ยวเอาไม้กันนะ เอาลงไปที่นี่ เอาท่านผู้ชมมานี่เบิ่งเอาคัก
ให้ล่ะ นี่ นี่ชัดเจนเจ้าสามตัวเลย
ท่วงให้เพิ่นโลดคันเห็นตาดีๆเบาใช่เห็น729นะครับเนาะเป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่งปู่ย่าบุงขี้ลิง
729เนาะ มันเลขถูกไหมวะพ่อต้องฝ่อเมียเถอะ คนรู้สึกว่าผมเห็นแล้วล่ะ
ท่านผู้ชม ไฟเอานี่
ขอโทษขอไปเด้อ
นี่ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่มาขอโชคขอลาภปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
คักเลย
พอทองแลคนเดิม มาพาเพิ่นมาขอ
เอาเลขทูปไหมมาแล้ว
อย่าตื่นอย่าทวงผู้ขานะครับเนาะไปมาที่นี่ท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปพร้อมพอทองแลคนเดิมแล้วก็สิลา เจ้าแม่บุงขี้ลิงเจ้าพ่อบุงขี้ลิงเพิ่นให้แล้วเพิ่นเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเห็นหรอก นะครับเนาะ
เลขทูปมาแล้วครับ
ตัวไหนเราลองเว้าก่อนกันนะ
348
เลขธูป348พะนะท่านผู้ชมป้าดอย่างชัดเจนเดี๋ยวไปเบิ่งมา
บ่แม่นตะโดนแล้วบ่
มาท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะ แนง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 มาเบิ่งเลขธูปปู่ย่าบุงขี้ลิง เลขธูปปู่ย่าบุงขี้ลิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้348ครับ348เลขเสียมซี่59กับ37นะครับเนาะ55995กับ37 73สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนี่แหละเลขที่ว่าเบาใช้ทวงนั่นที่ว่าอยู่พุ่นนั่นไม่หยัง
729ครับ
729นั่นน่ะเลขมองหันที่เบาใช้ส่องไฟฉายเข้าไปผู้ชมเบิ่ง
เบิ่งดีๆเด้อครับ
นี่ล่ะตั้งแต่ได้มาคันมาตั้งกล้องมองนี้มันเหลียวเห็นเบิดเนาะครับเนาะ
หันมีหอดคนนั่งเลยอยู่ข้าง
เหลียวเห็นเบิดครับท่านผู้ชม ไป เอามาล่าภาพนี่ใช่ ล่าภาพซองกันนะ เอาล่าไปภาพนี่เลย ส่องไป เดี๋ยวนะ นี่
ไฟตัวนี้ปิด ที่ชัดเลยพอ
คันปิดนะ
แม่น
ให้ละใช้ตั้งไหน นี่ท่านผู้ชม ที่ไฟฉายเบาใช้ซองนั่นเอานะครับแล้วเห็นตัวเลขอย่างชัดเจน เอามื้อนี้พอทองแหล่คนเดิม เฮงๆรวยๆสวยๆงามกับปู่ย่าบุงขี้ลิงให้หมู่เจ้า นี่ละ ใครเห็นเห็นยังเห็นน้ำกัน นอนหลับฝันดีความใจอะไรความไข่ยายมีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอทองแหล่คนเดิม ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าได้ประจำแต่ละงวดแต่ละงวดร่ำรวยกันทุกคนนอนหลับฝันดีความใจอะไรความไข่ยายมีเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆมื้อนี้ไปกลับบ้านอย่างด่วนกับเบาใช่ ให้กลับบ้านปลอดภัยปู่ย่าบุงขี้ลิงนะครับแล้วเอามื้อนี้เอาซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับเบาชัย สวัสดีครับอ่ะเบาชัย
สวัสดีครับ ตะยาน
นี่ครับเป็นตะยานนะครับท่านผู้ชม พ่อมาที่นี่เอาตัวนี้ละไป เฮงๆเลยสวยๆงามไปเฮ้า ท่านผู้ชม มันอย่างเบาชัย
ศาลทางเขาบุง
อันนี้ทางเข้าบงครับ
แม่นเจ้าแม่บุง
ตะกี้ บ่เคยมีบัดที่นี่ ผู้ใดหรือจังใดเพิ่นมาเฮ็ดจังใดอันนี้บ่มีผู้ฮู้เด้อครับเด้อก็พอทั้งแลกับละก็ล่าสุดก็เพิ่งมานี่แหละครับก็เลยมาเห็นก็เลย ถ่ายทำเบิ่งให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ครับเด้อนี่ อันนี้ทางเขาบุงนี่ครับนี่ ท่านผู้ชมนี่ทางเขาบุงพึ่งมาพึ่งคนมาเฮ็ดมาหยังแต่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าเห็นห้อยตัดออกแล้วนะครับเราท่านผู้ชม ครับให้สองมือบ่ใช่ สองมือไก่บ่
ไปลงเบิ่งไงตัว
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิพาลงไปส่องไกลๆครับ นี่ครับ ตะกี้บ่เคยมีนะครับเนี่ยนี่ก็พอทองแลมากับเบาใช่ก็มาพอโอ้ก็เลย มาส่องมานี่ให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าเอื้อนหยังได้อนี่มึงอยากได้อครับเด้อเอา ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่อ่ะตอนนี้นะครับส่องให้เบิ่ง เพื่อผู้ใดมาเฮ็ดหยังไว้กะ บ่เป็นหยัง อาจจะเป็นโชคลาภให้ท่านผู้ชมเห็นก็ได้ โอ้ใช่ตัวเลขเนี่ยอย่างชัดเลย โอ้736บ่
เฮ้ย ไปพอ
ผู้ช
เนี่ยว่ะรถเร็ว
มบ่ไหวแล้วอยู่อันนี้ก็ล่มครับ
ไปแล้ว
บ่ได้ไป
ขอมาเถอะ
เร็วๆ
อุ้ย โอ้แสดงว่ามีทีเด้อเจ้านี่
ครับ โอ้
ไปไปไปรู้
โอ้เร็วๆจับกล้องกันนะ
โอ้ย โอ้โหต้องแล้วเอาสิกแล้วโอ้โหไปบ่ก่อนเอาแล้วเอาแล้ว เอาละ เอาละครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับผม